สวัสดีค่ะ เจอกับยายสนอีกสักหนึ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ บ้านยายสนคุณตาดันเสร็จแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะเนาะ อันนี้เราก็มาต่อที่บ้านเพื่อนบ้านอีก
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
เราก็อยู่อย่างกันนี้อีกนานเหมือนเดิมค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ไม่หมดสักทีลงมาอยู่เรื่อย อยู่บนฟ้ายังเหลือเต็มอยู่ค่ะ
สีสันสวยงาม
<laughs> ทำไมบอกว่าอยู่บนฟ้ายังเหลือเต็ม
ไปตามฤดูกาล
ไม่เห็นแสงตะวัน ถ้ามีวันไหนมีแสงตะวันนะคะ
ฤดูก
วันไหนมีแสงตะวันหิมะจะไม่ตก แต่ทีนี้มันไม่มีแสงตะวัน
และวันเวลา
มืดครึ้มเห็นไหมคะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ เวลาฝนตกเนาะค่ะ มันจะมืด
เก็บเห็ด
เวลาฝนตกมันก็จะมืด
เข้าป่าอย่างสุขใจ
แต่อันนี้มันไม่มีฝน มันเป็นหิมะ มันก็เลยมืดหิมะค่ะละอองหิมะอยู่บนฟ้ายังเหลือเต็มอีกอยู่
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
นี่แหละค่ะ จะตกอีก2วันซ้อนค่ะ ตกอีก2วันซ้อนแล้วอุณหภูมิก็จะติดลบ
รักในการผจญภัย
ไปเกิน 5ขึ้นไปนั่นแหละค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
เกิน5ลงมาไม่ใช่ขึ้นไป
ยายเข้าใจไออุ่น
ติดลบไปเรื่อยๆนะคะจนถึง 8ถึง9ถึง10นั่นแหละค่ะ เราก็จะอยู่กันแบบนี้อีกนานเหมือนเดิม โอ้ชีวิตยายสน เอ้ยชีวิตยายสน <laughs> ปีหน้าไม่อยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ทำไมถึงบอกว่าปีหน้าไม่อยู่ ปีหน้าป้าจะซื้อตั๋วบอกคุณตาเลยเก็บผลไม้เสร็จซื้อตั๋วล่วงหน้าเลยเด้อ บอกคุณตาแล้ว บอกคุณตาแล้วให้ซื้อตั๋วล่วงหน้าเลยเก็บผลไม้เสร็จไม่อยู่แล้วพี่น้อง ปี ตั้งแต่มาอยู่ Finland ได้ครบ20ปีเนาะค่ะเนาะได้ครบ20ปียายสนจะอยู่ในช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ ปีที่ 2 ปีที่2 ที่ว่ายายสนอยู่ที่
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
Finland ในช่วงฤดูหนาว
และหลงรัก
ปกติยายสนจะกลับบ้านค่ะ จะกลับบ้านในช่วงฤดูหนาว
เรื่องราวผจญภัย
แต่ทีนี้ไม่ได้กลับ นี่แหละค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เจ็บปวดสุดๆเลยค่ะ <laughs> ทำไมถึงบอกว่าเจ็บปวดสุดๆก็คือว่าอยู่ในบ้านนะคะ
เข้าป่าเข้าใจ
อยู่ในบ้านแล้วออกนอกบ้านไม่ได้ ตรงน่องนะคะตรงขาพับนั่นนะคะใต้หัวเข่านั่นแหละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
มันจะเป็นก้อนแล้วมันปวดเลยนะคะ
ดินแด
กลางคืนก็นอนไม่ได้นี่แหละค่ะ
น
เราก็เลยทรมานได้สุดทนถึงบอกว่า
ที่อบอุ่น งดงาม
อยู่ที่นี่มันก็ลำบาก ก็ลำบากเฉพาะหน้าหนาวนั่นแหละค่ะ
Finland
เดี๋ยวฤดูร้อนพวกเราก็เหมือนนกเหมือนหนูละค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ก็ล่าเริงเหมือนกันตอนนี้ทั้งนกทั้งหนูก็หายก็เหงากันไปหมด สัตว์ทุกชนิดก็เงียบเหงาไปหมดแล้วค่ะเนาะ ไม่เหมือนหมีเนาะค่ะหมีเขานอนนะคะเนาะหมีเขาจะจำศีลยายสนเคยเล่าให้พี่น้องฟังอย่างเฮ้ฟังคลิปนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เล่าต่อเผื่อพี่ๆน้องๆบางคนบางท่านอยากไม่ได้ชมเนาะค่ะเนาะหมีเขาจะนอนค่ะอ้องกอการะหูนุกกูตะหะอายกะ ตุละ
Mitä?
การะหูนุกกูตะหะอายกะ
Joo, kyllä ne on pesässä.
นี่จะปิดกะอายกะ
Joo, kevät.
เก็บว่าเสร็จ
Olisiko maalis, huhtikuulle?
โย่พูด ติกูว่าธรรมะ
Varmaan maalis.
เขาก็บอกว่านู่นละกะเดือนเมษานู่นละกะ พวกหมีเนาะค่ะก็จะตื่นตัวก็จะออกมาตอนนี้เขาก็ยังนอนอยู่นะคะให้หิมะละลายนู่นละค่ะ Miksi me ei nuku sama karhu, ei tarvitse syödä mitään.
Niin. Ois vaan pesässä.
Sitten on säästä rahaa. <laughs> Niin on sitten säästä rahaa.
Niin.
ทำไมบอกว่าพวกเราไม่นอนเหมือนหมีหมีเขากินอาหารเนาะค่ะเนาะเขาก็จะกินตุนเอาไว้แล้วทีนี้ทำไมเขาอยู่ได้ Vissittäkö karhu tai ei nuku vaan koko ajan?
En minä tiedä yhtään.
Niin on.
Onko niillä huussia siellä? <laughs>
<laughs>
Karhuilla pesässä.
Ei pisitä. Ei syö.
Ne syö, nukkuu vaan.
Nukkuu vaan. ถามป้าไม่รู้แต่คุณลุงรู้คุณลุงบอกว่าใช่พวกหมีนะคะเขาจะนอนไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่กินเขาจะนอนยาวตั้งแต่หิมะตกเลยค่ะก็3 เดือนนั่นแหละค่ะหมีเขาจำศีลเนาะค่ะเนาะยายสนถึงบอกว่าหมีที่นี่จำศีลเนาะค่ะเขาจะนอนยาวเลยค่ะเขาไม่กินไม่ขี้ไม่เยี่ยวอะไรอย่างกันนั้นเขาก็จะนอนอยู่อย่างกันนั่นแหละค่ะทำไมเขาถึงอยู่ได้ <laughs> อยากเป็นเหมือนหมีเนาะพี่น้องเนาะนอนจัก3 เดือน <laughs> ไม่กินแต่ก็ไม่เอาดอกเด้อติดเตียงนี่ก็ไม่เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะไม่ภาวนาดอกเนาะ <laughs> แต่หมีเขาเดี๋ยวเขาก็ตื่นตัวแล้วค่ะเดี๋ยวหิมะละลายนะคะอันนี้แหละค่ะก็มาเก็บภาพบรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังในนี้นะคะเด้อในบรรยากาศที่ช่วงฤดูหนาวของพวกเราอยู่ที่นี่ก็มีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็มาคุยกันเนาะค่ะเนาะยายสนก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนแล้วก็ <laughs> ทำคลิปไม่ว่าจะคลิปกินทิปอันนู้นอันนี้ก็กลัวพี่ๆน้องๆรำคาญก็ยังดีเนาะค่ะเนาะที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนยังให้กำลังใจยายสนเสมอมาก็รอนั่นแหละค่ะรอให้หิมะละลายแล้วก็ไปจับปลาไปหาผักป่าแล้วเก็บเห็ดเก็บผลไม้กันอันนั้นก็จะอีกบรรยากาศหนึ่งในตอนนี้ก็ดูกันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ คลิปมันจะได้ไม่หายเด้อค่ะเด้อถ้าไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวยายสนหายจากโทรศัพท์พี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักก็ดูสิค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อไหร่มันจะละลายนั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่านู่นอ๋อก็
Kuussa.
Missä kuussa? Missä kuussa me pitää
Huhti-toukokuussa.
Toukokuussa.
Huhtikuussa voi kylvää astioihin jotain, jos kasvattaa taimia.
Joo. Huhtikuussa kylvettä taimia. Joo, sisälle.
Niin sisällä joo.
Sisälle joo. Ja sitten on,
Tai tässä tämän kuun lopullakin pitäisi laittaa kyllä,
joo.
pitäisikö mun laittaa tomaatinsiemeniä.
Joo. บอกว่าเดือนนี้แหละค่ะเดือนนี้เป็นเดือนมกรากุมภามีนาเดือนมีนาเดือนเมษาเราก็จะเริ่มเอาพวกเมล็ดผักลงกระถางลงกระถางไม่ใช่ว่าอยู่ข้างนอกบ้านนะคะเด้อจะลงกระถางเอาไว้ในบ้านแล้วทีนี้ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเราก็ได้เอามาปลูก เราจะปลูกเราจะเพาะเมล็ดไว้ในบ้านก่อนคนไหนมีบ้านที่ว่ามีที่เพาะเมล็ดเขาก็จะเพาะไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับบ้านยายสนไม่มีที่เพาะค่ะยายสนก็จะซื้อเอาเป็นพวกเบี้ยมะเขือพวกผักอะไรที่ว่า มันให้ผลผลิตช้านะคะจะซื้อเป็นเบี้ยของเขามาแต่ทีนี้ทางเพื่อนบ้านก็จะเพาะเมล็ดเอาเองก่อนค่ะ เป็นพวกมะเขือเทศแต่ยายสนกับคุณตาจะซื้อเอาค่ะ ถ้าเราเพาะเมล็ดผักในบ้านบางทีเพาะเยอะๆคุณตาก็ไม่อยากให้เพาะนะคะเพราะเวลาเรารดน้ำนะคะ แกกลัวไอ้น้ำทำให้บ้านของเรามันเป็นลา คุณตาก็บอกให้ซื้อเอา มันก็มีหลาย อยากให้เลือกเอานะคะเนาะว่าจะเพาะเอาหรือว่าจะซื้อเอา อันนี้ก็น้องตุ๊กตาหิมะ <laughs> ยังไม่ไปทางไหนเลยค่ะยังไม่ล้มเลยที่ว่าพวกเราทำเอาไว้เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ หิมะปนฝนตกลงมา หูตาจมูกหลุดไปหมดแล้วค่ะเหลือแต่โครงสร้าง Mä ostin jo vihanneksia siemen kaikki.
Oo, mullakin jo kaikki.
Joo, เพราะว่าพวกเมล็ดผักพวกเราจะซื้อนะคะ
Joo.
พวกเราจะซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนไม่งั้นก็จะหมด Mikä onko sä toista päivänä mä kävin siellä on kaupungissa aika paljon.
Ai mitä?
Joo, se on vihanneksia, mutta levestuolilla ei paljon siemen.
No, tässä on ihan riittävästi.
Niin on. บอกว่า joo.
Kaupassa on ihan riittävästi. Ja tuossa Kaurasen kaupassa.
นี่ บอกว่าที่ในเมืองยังมีเมล็ดผักเหลือเยอะอยู่แต่ว่าตลาดที่หมู่บ้านของยายสนนะคะที่ยายสนซื้อกับ เพื่อนบ้านวันนั้นเพราะว่าเหลือน้อยแล้วค่ะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้เข้าเมืองเราก็ซื้อเอาไว้เลยนะคะถามว่าแพงไหมมันก็แพงค่ะ แต่ก็ต้องซื้อนะคะเนาะเราก็เลือกดูเมล็ดผักอันไหนที่ว่ามันจะปลูกขึ้นแค่นั้นเองค่ะอันไหนที่ว่าปลูกไม่ขึ้นปลูกไม่เกิดปลูกยากรักษายากพวกเราก็ไม่ปลูกค่ะพวกเราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาและเพื่อนบ้านเสมอมา
Tule likemmäksi,
ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
niin pääset kuvaan.